สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการบอกเล่า90นะคะจะมาชวนท่านผู้ชมนะคะมา ทำยำไก่สูตรโบราณกันนะคะ มาดูได้เลยค่ะมีอุปกรณ์มันก็จะมีนะคะมีไก่ต้มนะคะมีไก่ต้มนะคะฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ แล้วก็มี มะม่วงนะคะมะม่วงซอยนะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มีมะพร้าวขูดมือนะคะมะพร้าวขูดมือนะคะ มะพร้าวขูดมือนี่แล้วก็เอาไปคั่วให้มันหอมนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะมีตะไคร้ แล้วก็มีหอมแดงนะคะหอมแดง อุปกรณ์มันก็จะมี นะคะมีน้ำพริกเผานะคะมีน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตา อะไรนะ น้ำปลาแค่นี้นะคะเอามาดูวิธีการทำค่ะตอนนี้ขั้นแรกนะคะเราจะทำน้ำมันก่อนนะคะ ผสมน้ำก่อนคุณเอานี่ใส่ไปหมดเลย ใส่ไปเลย อันนี้นะคะผสมน้ำ ก็เราก็จะใส่ น้ำพริกเผาลงไปเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกก็ประมาณ1อีก2อีกอันนึงอีกอัน
เอาก่อนนะ มันจะเปรี้ยวไหมเปล่า
พอก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว เราใส่ไม่ต้องมากนะคะน้ำมะขามเปียกก็จะประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ3ช้อนโต๊ะ
ก็ต้องมีไก่แค่นั้นเองอะ
เราไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราจะใส่เป็นมะม่วงมะม่วงมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เป็นนี่เอาไก่ใส่กะละมังก่อนมุนไก่ใส่กะละมัง ไก่ใส่เอาไก่ใส่นะคะไก่ แล้วก็ตามด้วยเอาน้ำมันใส่ลงไปเลย
ก็ใส่นี่ก่อน
ใส่เอารสดีใส่นิดหน่อยนะคะรสดีใส่นิดหน่อย น้ำตาลปี๊บใส่ไปเลยน้ำตาลปี๊บ
อืม
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เปรี้ยวหวานเค็มนี่ เราค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะคะให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะ เพราะว่าแต่ละคน ทานไม่เหมือนกันนะบางคนก็ชอบเปรี้ยวเค็มหวานแต่ว่าเปรี้ยวเค็มหวานนี่ เราก็กะให้มันพอดีกัน เพื่อความอร่อยนะคะในนี้ก็จะมีหลายอย่างที่เพิ่มความอร่อยนะคะอย่างเช่น มะพร้าวนะคะมะพร้าวนี่มันก็จะเป็นเหมือนกับมีน้ำตาลมีน้ำตาลมีน้ำมันนะคะมันก็เป็นมันมีมันอยู่ในตัวของมันแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัวนะคะ ใส่ลงไปเลย
เนี่ยใส่นี่ก่อน
ใส่ไป
เนี่ย
เอาใส่ลงไปเลยใส่ลงไป
สามอย่างใส่ด้วยกันก่อน
ใส่
ใส่หมดเลยเหรอ
หมดเลยหมดเลย โอเค ตอนนี้ก็จะใส่มีนะคะที่ใส่ลงไปมีไก่นะมีไก่แล้วก็มีมะพร้าวคั่วนะคะมะพร้าวคั่วแล้วก็ มะม่วงนะคะมะม่วงแล้วก็ เอาน้ำยำนะคะที่เราผสมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่ามันจะต้องแบบว่าทำให้เข้าเนื้อกันค่ะ ถ้าไม่เข้าเนื้อกันมันจะไม่อร่อยนะคะ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะทำมาตั้งแต่คุณแม่ทำให้ทานเนาะนานมาก แต่ก็ทำในวงพี่น้องทำกันทานเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นอาหารสุขภาพนะไม่มีมันไม่มีอะไร ไก่นี่เราจะใช้ที่เห็นในกระมังนี้นะคะไก่ก็จะประมาณ8 ขีดนะคะโลนึงอ่ะต้มไป1 โลมันก็จะเหลือประมาณ8 ขีด นะคะแล้วก็ เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำให้แห้งเลยนะคะแล้วเราค่อยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำยำมันเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ต่อไป ใส่ ตะไคร้นะคะตะไคร้สดนะคะตะไคร้สด หอมสดค่ะหัวหอมสด ค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ก็จะทำใส่บาตรตอนเช้านี่นะคะถึงได้ทำตอนเช้านะ เดี๋ยวไปใส่บาตรพระ2 องค์ ที่เหลือก็จะไปแจกน้องๆ ไม่รู้ได้กี่บ้าน นะคะอาหารง่ายๆนะ แต่เวลากว่าจะทำได้มันก็นานเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว
เอาก่อนมันเยอะ
อย่าเพิ่งจบนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะลืม เดี๋ยวนะ ลืมอะไรไปหนึ่งอย่าง นะคะแป๊บหนึ่ง ลืมนะคะอันนี้จะเป็นหัวปีนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นหัวปี เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะลืมไปลืมเอาออก เป็นไง ปรุงรสชาติ
จืด
จืด เปรี้ยวหวานหวานยังหวานแล้วยัง
แต่ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็ใส่ลงไปอีก เอามะนาวไหม หรือไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวมะม่วงมันก็ออก
อืม
นะเดี๋ยวน้ำมะม่วงมันออกมันจะเปรี้ยว อันนี้เป็นยำไก่นะคะยำไก่สูตรน้ำพริกเผานะ มันก็จะมี เปรี้ยวมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะคะเผ็ดนิดหน่อย แล้วแต่นะคะความเผ็ดนี่เรา จะใส่ พริกป่นลงไปก็ได้นะคะพริกป่น
เออ
เพราะว่าถ้าเราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่พริกป่นเพิ่มความเผ็ดเข้าไปได้นะคะเป็นพริกป่นนะ อันนี้เราก็จะใส่ หัวปีนะคะหัวปีสดนะคะลงไป มีน้อยใส่น้อยมีเยอะใส่เยอะค่ะ พอดีฝนตกเมื่อวานไปหาไม่ได้เลย
ไม่ก็ไม่
ได้มาหัวเดียวก็เลยนิดเดียวไม่เป็นไร
อืม
โอเค เอาละ ได้ที่ยัง
อืม
มันก็จะมีรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะคะ ในนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ยำไก่สูตรน้ำพริกเผาโบราณนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ